นี่เจ้ากระต่ายมึงอาจมาท้าเราอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ครั้งที่แล้วนายไม่เข็ดใช่ไหม ตอนเนี้ยฉันอะแข็งแกร่งขึ้นมาก แถมมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นด้วยนายไม่มีทางชนะฉันได้หรอก เพราะความทะเยอทะยานของฉันนั้นมากกว่านายแน่นอน ฉันมีเรื่องของความเร็วที่เพิ่มขึ้น แถมตอนนั้นฉันก็ได้แชมป์มาอีกด้วย นายไม่มีทางชนะฉันได้หรอกเจ้ากระต่าย เพราะฉะนั้นนายจะกลับไปซะนายไปใช้ชีวิตของนายเหมือนเดิมเถอะ เพราะฉันน่ะเก่งที่สุดแล้ว ฉันเป็นห่วงนะ จริงๆนะ มาฉันพร้อมแล้วอ้าว โอเคไม่เป็นไร ยังไงเราก็เร็วที่สุด <laughs> ยังไงเราก็เร็วที่สุดเพราะครั้งที่แล้วเรายังชนะได้ ครั้งนี้ทำไมเราจะชนะไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนๆขอบคุณพวกนายมากนะที่มาเชียร์เราสวัสดีเจ้าสิงโต สวัสดีเจ้าควายด้วยแล้วก็เจ้างู ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเพื่อน เป็นไงเราวิ่งเร็วขึ้นไหม <laughs> ตอนนี้เรากลายเป็นเต่าที่มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะชนะเจ้ากระต่ายให้ได้อีกสักครั้งนะครับ โอเค ตอนนี้มีเพื่อนๆมาคอยล้อมรอบที่จะ คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดซึ่งตัวเรานั้นต้องพยายามเพื่อที่จะชนะเจ้ากระต่ายให้ได้ โอ้ตอนนี้ผ่านไปสาม สามเมตรแล้วไป ไป ทำไมมืดเร็วจัง อันนี้อันนี้มืดแล้วเหรอยังเดินไม่ถึงไหนเลย โอ้ โอ้สวัสดีเจ้านกขอบคุณมากนะที่นาย มาเชียร์เรา ตอนนี้เราเร็วขึ้นไหม <laughs> อืม เอาก้าวทีละก้าวอ่ะย่ำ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  เอออะไรอยู่ข้างล่างไม่รู้เอ้ยมันคืออะไรอะ ไม่แน่ใจ ปุ่มที่กดได้มีแค่ปุ่ม D กับ Space Bar เท่านั้น ไม่สามารถกดปุ่มอื่นได้ เอาสวัสดีเจ้าช้าง ตัวเบ้อเริ่มเลย นายก็เป็นกำลังใจให้เราใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เพิ่งสังเกตตัวช้างใหญ่กว่าต้นไม้อีก My God เราจะต้อง เอาชนะเจ้ากระต่ายให้ได้ ในเมื่อที่มันมาหยามเรามามาท้าเราถึงบ้าน ครั้งที่แล้วเราชนะได้เพราะมันหลับแต่ครั้งนี้เราจะพิสูจน์ให้มันเห็นว่าเราชนะมันได้ด้วยความเร็วและก็ความอดทนที่เรามี อ๋อเช้าแล้วเหรอ อันนี้ อันนี้เดินข้ามวันข้ามคืน เพิ่งได้แค่เนี้ย โอ้ ไม่เป็นไร เรายังมีความมุ่งมั่น เราไม่กลัวสิ่งใด ต่อให้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ถ้าเรายังมีความพยายามความสำเร็จมันก็อยู่แค่เอื้อมมือ ใช่ไหมเจ้าช้างดูเหมือนว่าจะเชียร์เราเต็มที่ แต่นายตัวนายใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย ใหญ่กว่าต้นไม้เลยเนี่ย ไป เห็นแล้วก็อนาถาตัวเอง เดินได้ทีละก้าวเกมนี้นะครับเหมาะกับคนที่มีความอดทนสูงนะฮะที่จะเอ่อรอประสบความสำเร็จของเกมนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเส้นชัยจะไปอีกนานแค่ไหน แต่นั่นอะไรข้างหน้า มีฮิปโปเหรอฝูงฮิปโป แล้วนั่นตัวอะไรขอนไม้ ใช่หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่แล้วครับ ตัวอะไรอะ แมวเหรอ อ๋อเป็นแมว เออ
ขอโทษ
โอ้อุตส่าห์เดินมาตั้งไกล ต้องมาเริ่มต้นใหม่ตรงนก <laughs> เจ้าช้างนี่นาย รู้สึกผิดบ้างไหมเนี่ยฮะ ให้กลับไปเลยนะถ้านายจะทำแบบนี้ สงสารเราบ้างสิ โอ้มืดอีกแล้ว ทำไมมืดเร็วจัง กี่วันแล้วเนี่ยสามวัน ยังไม่ทำอะไรเลยยังไปไม่ถึงไหนเลย โอ้ ไม่เป็นไรคราวนี้เราให้อภัยนายนะเจ้าช้าง อย่าทำอีกล่ะ ไปต่อ เรื่อยๆยำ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  ยำยำ ยำยำ เมื่อกี้เหมือนเห็นเจ้าแมวเจ้าแมวอยู่ข้างหน้า แมวหรือใครแมวหรือเสือ ไม่รู้เหมือนกัน ตรงฝั่งนู้นก็มีฮิปโป ฝูงฮิปโป ถ้าได้ยินเสียงคีย์บอร์ดขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอ้ เจ้าแมว มันนอนอะไรตรงนี้นายมาให้กำลังใจเราหรือเปล่า โอ้เช้าอีกแล้วเข้าวันที่สี่ วันที่สี่วันยังไม่ทำเลย <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลย พวกนายไม่กลับบ้านกันเหรอ โอ้ต้องขอบคุณพวกนายมากที่เข้ามาเชียร์เราจนถึงตอนนี้ สวัสดีเจ้าแมว นายมาเชียร์เราหรือเปล่าสวัสดีเพื่อน โอ้ตรงนั้นมีป้ายด้วย ป้ายอะไรอ่ะเหมือนว่าจะเป็นจระเข้หรือเปล่า <laughs> เราจะต้องไปเจอจระเข้ใช่ไหมเนี่ยโอเค น่าจะให้ระวังจระเข้ โอเคตอนนี้ผ่านช้างมาแล้ว บ๊ายบายนะเจ้าช้างขอบคุณมากที่เชียร์เรา เราจะทำให้นายไม่ผิดหวัง ขอบคุณมากนะเจ้าช้างขอบคุณทุกคนเลยสวัสดีเจ้าแมว นายมาเชียร์เราหรือเปล่าเนี่ยทำไมถามแล้วไม่ตอบสงสัยกำลังนอนอยู่หรือเปล่า เอ ตอนแรกก็เห็นนึกว่าเป็นขอนไม้นะ <laughs> ที่ไหนได้เป็นแมวนั่นเอง เฮ้ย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 โอ้ มันตกลงมาได้ยังไง มันตกลงมาได้ยังไงมันไม่น่ามีอะไรตกมาตกมาแล้วก็หายไปโอ้เสียเวลาไหมเนี่ยอุปสรรคก็เยอะด้วยโอ้มีอุปสรรคมาให้เรา ต้องคอยระวังอีกด้วยเนี่ย ไม่เป็นไร เกมนี้เป็นเกมชิวๆครับ เป็นเกมที่ เล่นได้เรื่อยๆนะฮะก็คือกดจนมือเปื่อยกันเลยทีเดียว โอ้ตอนนี้ผ่านมาสิบเก้าเมตรแล้วถือว่าไม่เร็ว ผ่านไป สี่ห้า วันแล้ว เพิ่งได้แค่นี้ เจ้าแมวนอนอยู่เฉยๆนะ อย่ามีปัญหากับเรานะ ผ่านไปวันแล้ววันเล่า เราก็ยังไม่พ้นจากเจ้าแมว เจ้าก็ตายนั่นเหรอ ป่านนี้คงไปแอบนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้อีกแล้วมั้ง คงจะชนะได้เหงี่ยมๆใช่ไหมเจ้าแมว พูดด้วยก็ไม่ตอบ โอ้ ข้างหน้า นั่นจระเข้หรือเปล่า <laughs> มีป้ายบอกว่าระวังจระเข้และข้างหน้านั้น น่าจะใช่จระเข้แหละ ดูจากป้ายแล้วก็ ก็คงจะใช่เลย <laughs> ไป จระเข้ก็น่าจะมาช่วยเราละมั้ง คงจะเป็นมิตรกับเรา อ่าเจ้าแมว ไม่คิดจะคุยอะไรกับเราเลยเหรอ ครับ เราไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอให้นอนหลับฝันดี เริ่มเบื่อแล้วอะ <laughs> ผมรู้สึกเริ่มเบื่อแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อชัยชนะของเจ้าเต่า เราจะพยายามให้ถึงที่สุด อือ โอ้ย เมื่อยมือ ไม่น่าโม้ไปเยอะเลย <laughs> โม้ไว้เยอะจัด พอมาเล่นตรงข้ามกับคำที่พูดเลย โอ้ สว่างแล้ว นะข้างล่างนะอะไรอีกนะ อะไรอยู่ใต้ดินเต็มไปหมด เจ้าจระเข้ นายช่วยพาเราไปเส้นชัยได้ไหม คนเล่นเมื่อยมือแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงไหนเลย อือไป ไม่ย่อท้อกับความยากลำบาก ใครที่ทนเล่นจนถึงเส้นชัยได้นี่โห สุดยอดมาก ซึ่งผมจะทำแบบนั้น หวังว่าคงจะถึงเร็วๆนี้ ทำไมมองอย่างนั้น <laughs> ทำไมมองอย่างนั้นแล้วเจ้าจระเข้ขึ้นไปไหนนะครับ ผมแค่ต้องการผ่านตรงทางน้ำนี้เฉยๆนะครับ เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย อย่านะครับพี่ ผมมาด้วยความหวังดี ผมแค่จะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ พี่อย่างงาบผมไป ผมขอแค่นั้นแหละ คนเล่นก็เมื่อยมือแล้ว <laughs> เราจะไปให้ถึงที่สุด จะไปให้เร็วขึ้น ไป ใกล้แล้ว ใกล้ถึงอีกฝั่งแล้ว โอ้จะ <laughs> ชีวิตของเราจะต้องสู้ต่อไป